มีไปสอบถามว่าทำไมคนถึงเสพซีรีส์เกาหลี
ครับ
นะคะหรือหรือเลือกที่จะเสพซีรีส์เกาหลีมากกว่าซีรีส์อื่นๆเนี่ยนะคะถ้าในประเทศเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ลาตินอเมริกาตะวันออกกลางเนี่ยเขาบอกว่าสนใจดูซีรีส์เกาหลีเพราะว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันมีค่านิยมในเรื่องความกลมเกลียวในสังคม
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็รักครอบครัวเช่นเดียวกับที่เขารู้สึกในวัฒนธรรมเขาแต่เนี่ยคือภาพที่
อืม เรื่องหนึ่ง ที่
มันทำให้เขาดึงดูดอะดึงดูดเขา
เป็นการศึกษา perception มุมมองของของเขาที่ตัดสิ่นใจลงเรียนวิชา
ใช หรือว่าดูซีรีส์ดูซีรีส์เกาหลี
หรือดูซีรีส์เกาหลี สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการหมายเหตุประเพทไทยกันอีกครั้งนะครับทุกคืนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมอยู่กับอาจารย์ปองขวัญปองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ ผมสองคนนะฮะจริงๆแล้วผมจะมาชวนอาจารย์ปองคุยเรื่องสากลนิยมใน K-Drama นะครับอันนี้คือหัวข้อเราวันนี้เลยแต่ว่าก่อนจะโยนคำถามให้อาจารย์ปองเนี่ยอาจารย์ปองนอกจากมีความสนใจเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ยังเป็นมีความสนใจเกี่ยวกับเกาหลีศึกษานะครับ
ค่ะ เอ่อเกาหลีศึกษาเอาจริงๆไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเกาหลีศึกษานะอาจารย์แต่ว่าสนใจ
แต่สนใจแต่สนใจจริงๆแล้วเราติดตามซีรีส์ที่หมายถึงตอน episode ที่ปองมาคุยเรื่องนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมสนใจนะฮะอาจารย์ปองเคยพูดเรื่องติ่งเกาหลีวิทยานะครับเมื่อสักปีพศหกสิบนะครับแล้วก็เมื่อ
ค่ะ
สองสาม ปีที่ผ่านมาอาจารย์ปองมานั่งคุยกับอาจารย์อาร์มเรื่อง K K-Pop กับการจัดระเบียบโลกนะครับก็สามารถย้อนกลับไปได้นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงความเป็นสากลในในซีรีส์เกาหลีนะครับตัวละครซึ่งมีความทำงานในหน่วยงานนานาชาติระหว่างประเทศอะไรต่างๆแต่ต้องใส่
อืม
disclaimer ขึ้นเลยนะฮะว่าวันนี้วัตถุประสงค์ที่เรามานั่งคุยกันเนี่ยไม่ได้ว่ามาตัดสินว่าแบบว่าเฮ้ยตกลงผู้จัดเขาตั้งใจ
อืม
ใส่อย่างนั้นเพื่ออะไรแต่ว่าเราจะมาดูวิเคราะห์กันนะฮะว่าอ่ะอย่าง part แรกเนี่ย part แรกเราจะพูดถึงภาพรวมภูมิทัศน์ของความเป็นสากล
ค่ะ อืม
ในซีรีส์
ค่ะ
เกาหลีแล้ว part ที่สองอาจารย์ปองมีบทความซึ่งเขาศึกษาเรื่องนี้ว่าในฐานะของผู้บริโภคพอเห็นความเป็นสากลอย่างนั้นแล้วมันมีผลต่อเขายังไงนะฮะเป็นครึ่งแรกครึ่งสองอ่าเริ่มเริ่มจากภูมิทัศน์ของความเป็นสากลในซีรีส์เกาหลีอาจารย์ปองแบบว่าเราอาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งอันนี้แอบถามอาจารย์ปองแล้วนะฮะเรื่องไหนบ้างอาจารย์ปองพอยกตัวอย่างให้เรา
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ คือถ้าเห็น เรื่องที่น่าจะเร็วๆนี้มากที่สุดนะคะ ก็คือเรื่อง Trauma Code นะคะ อยู่ใน Netflix ถ้าเกิดว่าผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะไปดูได้นะคะ Trauma Code Heroes on Call นะคะเพิ่ง
อันนี้เขาทำมาจาก web novel ใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้แอบไป่ไปดูมานิดนึงแต่ไม่ได้ดูจอ
ใช ใช่แต่มันก็มีมันก็ต้องมันก็มีคนที่เหมือนวิเคราะห์เราบอกว่ามันมีมันมีกลิ่นอายของความเป็นจริง
ครับ
มันมีมาจากเรื่องจริงบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม โอเค
คนเขียนก็เป็นเป็นหมออยู่แล้ว แล้วก็เอาเรื่องอาจจะเป็นคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยมาเขียนนะคะ
ครับ
ทีนี้ อาจจะต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าทำไมถึงถึงจริงๆจริงๆจุดประกายในการมาพูดกันวันนี้นะคะ มันมาจากการดูเรื่อง Trauma Code เนี่ยแหละนะคะ
ครับ
แล้วพอดูแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่บ่อยครั้งที่เราจะดูซีรีส์แล้วมันพูดถึงความเป็นสากลน่ะในในขณะที่คือตัวแสดงทำอาชีพบางอย่างที่มันมีความสากลน่ะนะคะ
อืม
ซึ่งจริงๆ ถ้าดูซีรีส์อาจจะเป็นซีรีส์อเมริกาอย่างเดียวด้วยซ้ำที่มักจะพูดถึงความเป็นสากล
ครับผม
ซึ่งในเทปอื่นๆเราก็คุยกันไปแล้วว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับลักษณะการมองการเมืองโลกยังไงการเป็นมหาอำนาจมันมันมันส่งผลต่อความคิดของคนอเมริกันยังไงใช่ไหมคะ
ครับ อืม
แต่ว่าซีรีส์ผ่านฝั่งเอเชียเนี่ยที่มันอาจจะไม่ได้มีความเป็นมหาอำนาจขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะยังไม่ได้มีลักษณะการจัดวาง พื้นที่ของตัวละครให้มันเป็นความสากลขนาดนั้นเพราะนี้เราเห็นสิ่งนี้ในซีรีส์เกาหลีนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้ย้อนกลับไปจริงๆเคยพูดอยู่ในเทปหนึ่งแล้วว่า ในในพิพิธภัณฑ์ของเกาหลีเนี่ยมันพูดถึงบทบาทของเกาหลีในเวทีนานาชาติด้วย
ในเวทีนานาชาติ
ซึ่ง เออมันคือ agenda บางอย่างของรัฐบาลหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แต่ว่าอย่างน้อยมันมีการสะท้อนผ่านสำนึกของคนที่ทำหนัง อย่างอย่างที่เราบอกกันไม่ไม่รู้ว่ามันมีความจงใจหรือเปล่า แต่อย่างน้อยเนี่ยสำนึกในการเป็นลักษณะหรืออัตลักษณ์ของคนเกาหลีเนี่ยมันเราเห็นลักษณะที่มันไปไกลมากกว่าสิ่งที่อยู่ในประเทศเขาแหละนะคะย้อนกลับมาเรื่อง
ครับ
Trauma Code แล้วเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปในเรื่องที่จริงๆเราเคยคุยกันมาแล้วก็คือ Descendant of the Sun นะคะเก่าเก่านิดนึง
เดส
จริงๆอาจจะมีเด็กๆหลายคนที่ดูรายการนี้อยู่แล้วอาจจะไม่ทันเรื่องนี้
แอบแซวนิดนึงนะครับก็ตอนก่อนเปิดรายการผมนั่งคุยกับอาจารย์ปองว่าแบบว่าเดี๋ยวเราคุยกันเรื่อง Descendants of the Sun เราต้องสองคนต้องลุกขึ้นธีมซอง
ร้องเพลง
Every Time หน่อยไหมแต่ว่านานแล้วลืมไม่ได้นะครับก็อ่ะกลับมาที่ Trauma Code ครับเชิญอาจารย์ปองครับ
แต่มันเก่ามากแล้วนะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรีวิว Trauma Code สำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยดูนะคะ
ครับ อืม
Trauma Code เนี่ยคือเป็นเรื่องราวของจริงๆแล้วตัวหลักของเรื่องเนี่ยหรือว่าธีมหลักของเรื่องทั้งหมดมันไม่ได้เกี่ยวกับต่างประเทศเลยนะคะมันเกี่ยวกับการสร้างแผนกฉุกเฉินหรือว่าฟื้นฟูแผนกฉุกเฉินของเอ่อโรงโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในในเกาหลีนะคะซึ่งโรงพยาบาลนี้เนี่ยมันมี
ครับ
สถิติในการช่วยเหลือคนที่อยู่ในแผนกฉุกเฉินอะ แย่มาก
ครับ
เขาก็เลยมีการดึงเอาคนคนหนึ่งเข้ามาช่วยเป็นหัวหน้าแผนกฉุกเฉินผู้อำนวยการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่จะทำให้ยอดการช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บไข้ได้ป่วยที่เข้ามาในแผนกฉุกเฉินเนี่ยให้มันมีมีมียอดในการรอดชีวิตเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งประเด็นสำคัญก็คือว่าคนนี้ที่เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าหรือว่าผู้อำนวยการอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะก็คือเป็นคนที่ไม่ได้มาตามขั้นตอนปกติ
ครับ เพิ่มขึ้น ครับ อืม
คือเป็นการถูกแทรกแซงโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ครับ
สาธารณสุขของเกาหลีก็คือเอาคนนี้เข้ามานะคะนั้นก็ก็จะมีคนอยู่ในมา โรงพยาบาลที่ไม่ชอบคนคนนี้เยอะมากแล้วก็ประกอบกับคนคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้จบมาจาก
โรงพยาบาล ครับ
มหาวิทยาลัย
ครับ
การแพทย์ชื่อดังในเกาหลีดังนั้นก็จะโดนคน
ในเกาหลี
ดูถูก
ครับ
พอสมควรนะคะแล้วเรื่องราวในในในซีรีส์ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ได้ดูไหม
มันจะมีความเป็นแบบว่า comedy
มันเป็น comedy ใช่มันไม่ดราม่านะคะ
นิดๆมันไม่ใช่ดราม่า
แล้วมันก็จะพูดถึงความพยายามในการ ช่วยเหลือคนไข้นั่นแหละที่เป็นคนไข้ฉุกเฉินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเราคิดว่าความเป็นสากลอันนี้เราเดาอาจจะผิดนะฮะอาจารย์ปองมันก็คือจะสอดแทรกเวลาเวลามันมี
อืม
flashback เป็นช่วงช่วงเกี่ยวกับตัวละครที่อาจารย์ปองพูดถึงอะเราเดาไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ใช่ ใช่อ่ะยังไม่ได้ดูเหรออาจารย์วิน
ดูแบบว่าไม่จบแต่ว่า spoil ได้พร้อมพร้อมลุยอ่าเชิญ
อ๋อดูไม่จ บ อ่าพร้อมพร้อม ไม่ไม่รู้จะ spoil ยังไงเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้มันมันมันคือการเล่าเรื่องอ่ะมันไม่ได้มีจุด
ใช่
peak จุดอะไรขนาดเนี้ยนะคะแต่ว่าเอ่อคือเรื่องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นสากลนะคะแต่ว่า
ใช่ฮะ ครับ
ตัวละครหลักเนี่ยนะคะซึ่งชื่อว่า แพ็คคังฮยอกเนี่ยนะคะ
ออกชื่อเป๊ะมาก
เขาเป็กบอกอยู่ <laughs> คือคือเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรศัลยแพทย์อุบัติเหตุฉุกเฉินซึ่งเคยทำงานใน
<laughs> เป๊ะมาก ครับ
สมาคมแพทย์สากลเพื่อสันติภาพมาก่อน
อืม
ก็คือทำหน้าที่ในการไปตามสนามรบหรือว่าพื้นที่ที่มันเอ่อเกิดเหตุไม่สงบหรือว่าเจอภัยธรรมชาติในต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะเข้าไป
เซนส์เรื่อง มนุษยธรรมมาแล้วเนี่ยพอฟังเนี่ยเห็นไหมครับ
เซนส์เรื่องมนุษยธรรม นะคะเอ่อแล้วนอกจากนี้เนี่ยนะคะเอ่อเขาคือในเรื่องเนี่ยเขาเขาเขียนให้เห็นว่าตัวแท็กคังฮยอกเนี่ยนะคะพอ
ครับ
คือคือหลังจากที่เขา เขาเอ่ออยู่ในสมาคมแพทย์สากลเพื่อสันติภาพเนี่ยเขาก็เหมือนถูกดึงตัวไปอยู่องค์กรเอ่อทหาร
ครับ อืมอืมอืม
รับจ้างที่เรียกว่า Black Wings
ครับ
ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือ เอ่อ คนที่เข้าไปอยู่ในสนามรบอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้ว Black Wings เนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวข้องนะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันมีองค์กรที่เรียกว่า
ไม่เกี่ยวข้องใช่
Black Water อยู่ในความเป็นจริงนะคะเป็นกลุ่ม
ครับ
ของพวกทหารสหรัฐนั่นแหละที่ปลดระวางแล้วแล้วเขาก็มาตั้งเป็น
ครับ อืม
บริษัท รับจ้างในการ ให้ รับจ้างในการสร้างความมั่นคงหรือว่าเรื่องการรักษาความ
ครับ
ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งพวกนี้ก็คือพวกที่เป็นซีลอะไรอย่างเงี้ยแล้วปลดระวางมา
ครับ
แล้วแล้วกลุ่ม Blackwater เนี่ยถ้าถ้าสนใจนะคะสามารถย้อนกลับไปอ่านได้ มันจะมีบทบาทของ Blackwater ในในสงครามต่อต้านการก่อการร้ายค่อนข้างเยอะ
ครับ
ก็คือทำหน้าที่แทน
อืม ๆ
หรือว่าทำหน้าที่เสริม ตัวทหารของสหรัฐ ก็คือจ้างโดยรัฐบาลสหรัฐนี่แหละมาทำหน้าที่ในการให้การอารักขา
อืมๆ
หน่วยงานต่างๆที่อยู่ในอิรักและอัฟกานิสถานของสหรัฐอเมริกา
ครับ พอฟังแบบเนี้ย คือตัวละครคุณหมอที่เป็นคนเกาหลี
อืม
ไปทำงานอยู่ในเวทีนานาชาติที่มีภารกิจทาง่ด้านมนุษยธรรม
ใช ใช่ ซึ่งมันดูแบบ
เป๊ะไหมเออ
มันดูเป๊ะมากนะคะ แล้วจริงๆก็เอ่ออย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก็คือเกาหลีเองก็มีความพยายามที่จะเอ่อสร้างภาพของตัวเองในฐานะประเทศที่ให้การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องความเป็นนานาชาติ เราจะเห็นบทบาทของ บี ที เอสใช่ไหมคะ
อื ม ๆ ๆ
ที่เอ่อทำแคมเปญต่างๆมากมายเพื่อช่วยเหลือยูนิเซฟนะคะ
ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งถ้าเราขึ้นสายการบินเกาหลีเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาจะเรี่ยไรตอนกำลังจะ
มี
land นะคะ
บริจาค
บริจาคเพื่อที่จะเข้ายูนิเซฟอ่ะทำไมมันใกล้เคียงกันขนาดนี้นะคะ
ครับ ใกล้เคียงอืม ๆ
อันนี้ก็คือบทบาทของตัวเอก จริงๆมันก็จะมี
ใช่
flashback เล่าเล่าเยอะเหมือนกันว่าตัวแพ็คแคนฮอกเนี่ยเขาใช้วิธีการดูมีความมี passion สูงมากในการช่วยเหลือคนไข้ยังไงบ้าง ซึ่งโอ้อาจจะไม่เหมือนกับแพทย์คนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการพูดถึงว่าเวลาเขาให้การช่วยเหลือหรือรักษาใครเนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปกับคนไข้เอาไว้
ครับ
ซึ่งคนไข้เหล่านั้นเนี่ยมีหลายสีผิวหลายเชื้อชาติหลายศาสนา
Diversity โอบรับค่นทุกทุกกลุ่มอยู่เช่นกัน
ใช ใช่ ค่ะ ซึ่งความเป็นแพทย์เกาหลีที่ได้รับการ นับถือเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันนำไปสู่การที่เขาสามารถเอาทหารเกาหลีคนหนึ่งซึ่งถูกยิงและได้รับบาดเจ็บเข้าไปในเขาเหมือนเป็นฐานทัพของ
ครับ
Black Wings เนี่ยแล้วสามารถใช้
อ้อ
Facility ของ Black Wings ในการช่วยเหลือทหารเกาหลีคนนี้ได้สำเร็จ
เขาเข้าใจเล่าเรื่องอันนี้คือเป็นแบบว่าไม่ใช่เส้นเรื่องหลักอะนะฮะคือมันแทรกอยู่ในใน
อืม
flashback ที่เขาปู่ตัวละครตัวเนี้ยว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วเราเห็นความร่วมสมัยความนานาชาติเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวผมจะไม่ยอมปล่อย
ใช
Descendants of the Sun นะฮะแต่ว่าเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวพอกลับมาเราจะไปต่อที่ Descendants of the Sun สักนิดหนึ่งก่อนที่จะไป part ที่สองที่เราคุยกันสักครู่ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา
กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับในหัวข้ออาสากลนิยมนะครับใน K-Drama เมื่อครึ่งแรกเราคุยกันเรื่องซีรีส์เรื่อง
The Trauma Code
Trauma Code
ค่ะ
Descendants of the Sun ผมปล่อยทิ้งไม่ได้เชิญอาจารย์ปองเปิดโดยร่วมสมัย
ร่วมสมัย ร่วมสมัยเอ่อ Descendants of the Sun นะคะ ฉายเมื่อ สองพันสิบหก
ครับ
ก็คือประมาณเกือบ สิบ ปีแล้ว
ครับ
สำหรับเอ่อแฟนรายการรุ่นใหม่นะคะ ที่อาจจะจะไม่ทันได้ดูนะคะ
ทานทุกคนทานเป็นซีรีส์คลาสสิกแต่ว่าอาจารย์ปอง
ทันไหมทันไหม คลาสสิกค่ะ
รีบสักหน่อย
คือสามารถที่จะยังดูได้อยู่นะคะใน
ได้อยู่
Netflix ยังไม่ออกไปนะคะ แม้ว่าจะเป็นซีรีส์เก่านะคะ แล้วก็จริงๆ แล้วตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความดราม่าเยอะกว่าตัว
ครับ
Trauma Code ซึ่งจริงๆ มันอาจจะสะท้อน wave ของละครเกาหลีในยุคต่างๆด้วยนะคะเพราะว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยเข้าใจว่าไอ้ความดราม่าแบบสมัยที่เราเห็นในปี
ก็ได้ใช่ มันเบา
สองพันสิบ มันเบามันเบาลงละนะคะ
มันมันเบา เรื่องนี้ดราม่าหนัก
ดราม่ามาก ดูๆไปก็คือเป็นละครน้ำเน่าอะค่ะ เออ แต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบก็ติดเนาะก็ติดแหละนะคะ
ก็ชอบแหละ
Descendants of the Sun เนี่ยเป็นเรื่องของทหารซึ่งเป็นพระเอก
ใช่
นะคะ
กับคุณหมอ
กับคุณหมอเป็นนางเอกนะคะ ก็คือเรื่องนี้ไม่ comedy เป็นเรื่องความรักระหว่างคนสองคนนี้นะคะ
ครับ
เป็นเรื่องโรแมนติกนะคะซึ่งตัวแสดงหลักๆจริงๆมันก็มีสองสี่ตัวเนาะ
ครับ
ก็คือพระเอกนางเอก
พระเอก นางเอกพระรอง
พระรองแล้วก็นางรอง ซึ่งทั้งสี่คนนี้อยู่ในภารกิจต่างประเทศทั้งหมดนะคะ
ใช่ครับใช่
นี่คือความสำคัญของมันก็คือว่าจริงๆมันไม่มีความจำเป็นจะต้องเขียนให้เข้าสู่ภารกิจเหล่านี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะว่าเรื่องจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องดาษดื่นทั่วไปธรรมดา
ใช่
เช่นมีการผู้นางเอกตกอยู่ในอันตราย พระเอกก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า setting ของเรื่องนี้มันเป็น setting ที่อยู่ในในประเทศที่ชื่อว่าประเทศเอิร์ก
เออ
เอิร์กนะคะ
ไม่รู้จะแบบว่าแต่ว่ามันเป็นสมมุติใช่ครับ
สมมุติขึ้นมาสมมุติขึ้นมา แต่ว่าถ้าเราดูใน scene เนี่ยเราจะรู้ว่ามันเป็นประเทศแถวตะวันออกกลาง
ใช่ครับ
นะคะ คือประเทศเอิร์กเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหว
ครับ
ดังนั้นก็เลยมีการเปิดรับ Peacekeeper เข้าไป
อืม
นะคะ ซึ่งตัวพระเอกเนี่ยก็คือเป็นทหารของเกาหลีนี่แหละนะคะ แต่ว่าอยู่ในกองกำลัง Peacekeeping นานาชาติ
ครับ
ค่ะอ่ะนานาชาติอีกแล้วนี่คือ
นานาชาติ
และมนุษยธรรมใช่ไหมคะนี่คือการช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรม สอดคล้องกับภาพลักษณ์ต่างๆนานาหรือเปล่าใช่ไหมคะที่เกาหลีพยายามจะสร้างออกไป ภารกิจหลักก็คือช่วยเหลือประเทศเอิร์กนะคะภายหลังแผ่นดินไหว แล้วก็ในขณะที่เนื่องจากว่าประเทศเอิร์กเจอแผ่นดินไหวมาดังนั้นก็เลยมีกลุ่มแพทย์
ครับ
ที่เข้าไปช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมในประเทศเอิร์กด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็คือเอ่อตัวละครหญิงตัวละครเอกหญิงนะเป็นคุณหมอนะคะไป
มนุษยธรรม ที่เป็นคุณหมอ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเช่นเดียวกัน
ก็คือเรื่องผูกให้ว่าเป็นเพราะภารกิจเนี้ยทำให้พระเอกกับนางเอกต้องมา
ใกล้ชิดกันมากขึ้น
ปะทะสังสรรค์กันมากขึ้นแต่ว่ามันมีรายละเอียดที่อาจารย์ปองว่าเหน็บเข้าไป
นะ ใช่จริงๆไม่สามารถเล่าได้ละเอียดแล้วนะเพราะว่า
ละเอียดใช่
ลืมไปแล้วนะคะมันมันเก่าพอสมควรแต่ว่าแต่ว่าคือพอดู Trauma Code เนี่ยมันทำให้กลับไปคิดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันมีความเป็นนานาชาติมันมีความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอะไรอย่างเงี้ยเอ่อเหมือนกัน
ครับ กลับมา ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็คือในเรื่องของ Descendants of the Sun เนี่ยนอกจากที่จะพูดถึงเรื่องความรักของคนสองคนคนหนึ่งตกอยู่ในอันตรายคนหนึ่งไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นสูตรสำเร็จของละครโดยปกติเนี่ยมันก็ยังมีการพูดถึงภารกิจช่วยเหลือการเมืองในการช่วยเหลือการเมืองของมนุษยธรรมพูดถึง
ครับ ครับ
การเมืองของการที่จะช่วยเหลือคนก่อนหรือว่าจะเอาเรื่องผลประโยชน์แห่งชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ่อเอารายละเอียดให้ไปดูเองนะคะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าแต่ว่าธีมหลักๆมันอยู่ประมาณนี้
อืม ประมาณนี้ ก็จริงๆแล้วอย่างที่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยฮะ
อืม
เรื่องเส้นเรื่องอ่ะ ทั้งสองซีรีส์ทั้งสองเรื่องเราจะเห็นว่ามันมีสูตรสำเร็จในการเล่าเรื่องบางอย่างที่ปองใช้คำว่าอะไรนะเมื่อกี้นี้ก็คือแบบว่าไม่
อืม ยังไงนะ
น้ำเน่าหรือเปล่าก็คือแต่ว่าเขาใส่รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับตัวละครซึ่ง่
น้ำเน่าอ่ะน้ำเน่าแหละใช่ ใช
เห็นประเด็นที่เขาพยายามจะใส่ว่าเฮ้ยเกี่ยวกับความนานาชาตินะเกี่ยวกับ diversity ความหลากหลายทาง่เชื้อชาตินะเกี่ยวกับ
ใช
ความช่วยเหลือเพื่อ่เพื่อสันติภาพเพื่อมนุษยธรรมซึ่งมันเป็นประเด็นร่วมสมัยทางนั้นเลยนะฮะแล้วเขาค่อยๆหยอดแล้วเราส่วนตัวนั่งคิดว่าคนดูพอดูอันนี้บ่อยๆก็คือซึมซับมา
ใช ใช่ มากๆใช่ค่ะ ใช่
ทีนี้เราจะมาดูและในฐานะผู้เสพเนี่ยเพราะว่ามีอาจารย์
อืม ใช่ค่ะ
ท่านหนึ่ง อยู่แถว แคลิฟอร์เนียหรือเปล่าอันนี้เราชื่ออาจารย์สตีฟโคยีนะฮะยังต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ว่าในสหรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยรัฐที่มีการเปิดการเรียนการสอนเรียกว่าเป็นศูนย์
อยู่แคลิฟอร์เนีย
Korea Korean Studies เลยอยู่ที่ ยู ซี แอล เอ มีคนลงทะเบียนเยอะแยะมากมายเป็นศูนย์แรกๆเลยนะฮะก็ อาจารย์ท่านนี้ก็มีความเชี่ยวชาญทำตีความบทความเกี่ยวกับการเสพ K-Drama เนี่ยอย่างนี้จะขออาจารย์ปอง
ค่ะ
อ่าชื่อบทความ
Sympathy for K-drama
อ่าเชิญเลยครับขอบคุณมาก
นะคะจริงๆเป็นบทความสั้นนะคะ เป็นออฟเหมือนกึ่งกึ่ง
อืม
op-ed แต่ว่ามันอยู่ในเว็บไซต์ของ
ครับผม
Journal อันนี้ก็คือ Georgetown Journal of International Affairs
ครับ
นะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์อยู่ที่เข้าใจว่าเป็น San Francisco State University San Francisco State University ถูกแล้วนะคะอาจารย์ก็จริงๆในบทความนี้เขียนทั้งข้อดีและข้อเสียนะแต่ว่าก็มันก็มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคืออาจจะต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะคะว่ามันไม่ใช่ทุกเรื่องของของเกาหลีที่พูดถึงความเป็นสากลเนาะ
ใช่เราก็คิดว่าอยู่ที่ซานฟรานซิสโกครับผม ครับ ครับ
จริงๆพยายามไป search หาแล้วก็เหมือนกับว่าจะมีอยู่แค่ประมาณนี้แหละ
เราต้องดูเพิ่ม
เอออาจจะต้องดูเพิ่ม
เพื่อเหตุผลเพื่อการวิ่จัย
ใช แต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องที่แสดงความพยายามจะให้เห็นแง่มุมการการเมืองคอร์รัปชันอะไรอย่างเงี้ยสังคมความกดดันในเกาหลีใช่ไหมธีมที่เราเห็นหรือแม้กระทั่งการย้อนกลับไปดูความสุขในแบบเกาหลีก่อนที่จะเอ่อเข้าสู่ช่วงการเป็นสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้น
ครับ อืม ครับ อืมอืม
ไอ้บทความนี้มันไม่ได้มองไปที่เรื่องความเป็นสากลอย่างเดียวแต่ว่าพูดถึงการเสพลักษณะของ
อย่างนี้
K-Drama โดยปกตินะคะ
ครับ อืมอืม
ซึ่งงานนี้จริงๆก็เป็นอย่างที่เราคาดการณ์กันก็คือว่าคนส่วนใหญ่นักศึกษาอเมริกันเนี่ยที่เลือกที่จะเรียนภาษาเกาหล
ภาษาเกาหีลี
ส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่าเคยเสพ K-Drama
เคดราม่า
หรือว่าติดตามวง K-Pop มาก่อน
แล้วพอเห็นประเด็นพวกนี้มันทัชใจ
ใช
ใช่หรือเปล่านี้เดา
่ ใช่แต่ว่าแน่นอนนะคะสิ่งที่มันน่าสนใจก็คือว่าสิ่งที่เขาพยายามสอดแทรกอยู่ใน
ครับ
หนังหรือว่าซีรีส์ต่างๆเนี่ยมันแน่นอนทำให้ผู้เสพมีความเข้าใจเกี่ยวกับสังคมเกาหลีแบบหนึ่งแบบใดแบบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็ได้นะคะแต่ว่ามันทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเกาหลีเป็นแบบนั้น
อืม ครับ เป็นแบบนั้น
นะคะอย่างเช่นเเขาก็มีไปสอบถามว่าทำไมคนถึงเสพซีรีส์เกาหลี
ครับ
นะคะหรือหรือเลือกที่จะเสพซีรีส์เกาหลีมากกว่าซีรีส์อื่นๆเนี่ยนะคะซึ่งงานชิ้นนี้เขาก็คือเอางานมาจากที่อื่นนะเขาก็มาขยำรวมให้เราดูเขาบอกว่าเอ่อถ้าในประเทศเอเชียใต้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ละตินอเมริกาตะวันออกกลางเนี่ยเขาบอกว่าสนใจดูซีรีส์เกาหลีเพราะว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยมันมีค่านิยมในเรื่องความกลมเกลียวในสังคม
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ รักครอบครัวเช่นเดียวกับที่เขารู้สึกในวัฒนธรรมเขา
อืม ครับ
ซึ่งจริงจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอีกเรื่องนึงแต่เนี่ยคือภาพที่
อีกเรื่องหนึ่ง ที่
มันทำให้เขาดึงดูดอะดึงดูดเขา
เป็นการศึกษา perception มุมมองของของเขาที่ตัดสิ่นใจลงเรียนวิชา
ใช หรือว่าดูซีรีส์ดูซีรีส์เกาหลีนะคะ
หรือดูซีรีส์เกาหลี ครับแต่ว่าจริงๆแล้วแบบว่าเวลาผู้นำของเกาหลีเขาก็มีการไปพบ
ใช
อันนี้ที่ที่ที่เห็นคุยกับปองว่าเวลาเขาไป
่
ยู เอ อี หรือว่าอะไรรบกวนปอง
ใช่ก็คือเนื่องจากว่าคือคืออันนี้อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแหละ
จริงๆใช่
เพราะว่ามันคือการ shape ความคิดแล้วว่าเกาหลีเขาเป็นแบบใดแบบหนึ่งใช่ไหมสังคมเป็นแบบใดแบบหนึ่งมีความก้าวหน้าอันนี้คือนำมาสู่การที่เขาเป็นสากลนะเขาไม่ได้มองแค่ประเทศตัวเองใช่ไหมคะเขาพูดถึงการช่วยเหลือมนุษยธรรมมนุษยธรรมในมีความเป็นนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอ่อซึ่งมันก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลของเขาที่พยายามจะเอ่อเชิดชูทัศนคติแบบนี้หรือว่าไม่ใช่เชิดชูหรอกผลักดันภาพลักษณ์ของเกาหลีแบบนี้นะคะนี่คือในด้านหนึ่งแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์เนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องการทูตหรือว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะเห็นว่าประธานาธิบดีเกาหลีเนี่ยเวลาไปประเทศอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่สิ่งที่เขาจะขาดไม่ได้ก็คือเข้าพบสตูดิโอต่างๆเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ของของวงวงการบันเทิงเกาหลีกับวงการบันเทิงของสหรัฐอเมริกา
อืม ครับ ครับ
อย่างเงี้ยนะคะหรือแม้แต่ประเทศอื่นๆเช่นในกรณีนี้เขาเขียนเขาเขียนถึง ยู เอ อี
ครับ
ก็คือว่าประธานาธิบดี ยู เอ อี เนี่ยเข้าพบกับประธานของบริษัท ไฮป์ซึ่งก็คือบริษัทที่เป็นค่ายของ บี ที เอส
ครับ
เพื่อที่จะพูดถึงความร่วมมือระหว่างประเทศต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นจริงมีแฟกต์หนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่าเอ่อ
เออ
ยู เอ อี เนี่ยนะคะเขามี Korea Foundation for International Cultural Center เนี่ยนะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาไปทำการสำรวจใช่สำรวจ
เมื่อเร็วๆนี้
ยี่สิบหก ประเทศว่ารับคอนเทนต์จากฝั่งเกาหลีมากเป็นอันดับที่เท่าไหร่ ยู เอ อี เนี่ยติดอยู่อันดับสามเท่ากับไทย
เห็นป่ะลำดับสูงมาก
ใช่ซึ่งอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าคนชาวอาหรับเนี่ย
ซึ่งเขาแล้วนี้เราแอบไปอ่านมาเหมือนกันเขาบอกว่าเขาดูความที่อะไรที่มันเหมือนกันกับวัฒนธรรมเขาว่าเราประหลาดใจมาก
ใช่ เขาบอกว่าชาวอาหรับบอกว่านิยมซีรีส์เกาหลีเพราะว่าค่านิยมขงจื้อมีความใกล้เคียงกับค่านิยมอิสลามอันนี้ต้องไปอาจจะต้องไปอ่านเพิ่มนะคะ
ใช่ อันนี้เราอยากรู้เพิ่ม
อยากรู้เพิ่มเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเป็นประเด็นที่ทิ้งไว้ได้เราก็อาจจะมาคุยกัน
คุยกันคราวหน้านะครับก็วันนี้น่าสนใจมากๆเลยสิ่งหนึ่งที่ได้แน่นอนก็คือเราต้องไป
ค่ะ
อ่าไปดูซีรีส์เกาหลีต่อเพื่อแบบว่านำมาพูดคุยกั่นนะครับก็ท่านผู้ชมฟังอาจารย์ปองอาพูดคุยวันนี้แล้วมีประเด็นอะไรอยากให้แบบว่าเราพูดคุยเพิ่มเติมหรืออยากแลกเปลี่ยนสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ไว้ได้นะครับแล้วกลับมาพบกับพวกเรากันใหม่ในรายการหมายเหตุประเพทไทยทุกคืนวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช สวัสดีค่ะ